อันนี้ถูกต้องตามกฎหมายแบบนี้นะโตขึ้นมาไม่ว่าจะโตเท่าไหร่ก็แล้วแต่ต้นใหญ่ขนาดนี้ หรือต้นจะโตเป็น 2-3 ล้านบาท ราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ท่านรองวินัยสบายใจแน่นอน
ครับ
สบายใจว่ามันของถูกกฎหมายไง
ครับ
ใครอยากจับก็มาดิ มา
<laughs>
ถ้ามาหาเรื่องผมนะผมฟ้องกลับนะผมบอกให้ผมฟ้องกลับเพราะเอกสารผมถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง
ไม่ มาแล้วจะเล่าให้ฟัง
มาแล้วใครมา
<laughs> จะเล่า ไม่ถ้ามาจะเล่าให้ฟัง
อ๋อถ้าใครมานะครับใครมาบอกว่าอันนี้ไม้ถงไม้เถื่อนมาขอใบอนุญาตหน่อยขอดูหน่อยขอดูก็มาดูนี่มาดูใกล้ๆเอาให้ดูใกล้ๆนี่ เอาให้ดูใกล้ๆนี่บริษัทหงมู่ไทยแลนด์เห็นไหมครับอันนี้ตาคุดนะฮะเอกสารทางราชการอันนี้ตาประทับนะครับของกรมวิชาการเกษตรแล้วอีกใบหนึ่งนะครับบอกเลยอันนี้จาก กรมป่าไม้นะครับเป็นหนังสือจากกรมป่าไม้คือเราถามเกี่ยวกับอะไรบอกให้เนี่ยเรียนประธานกรรมการบริหารบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับประธานกรรมการบริหารบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ผมนี่แหละคือผมนี่แหละบอกเลยกรมป่าไม้ได้พิจารณาแล้วชนิดไม้ดันเบอร์เกียทอนกิเนนซิสและดันเบอร์เกียออโดลิฟลาก็คือไม้พยุงไหหลำและพยุงเวียดนามนั่นเองเป็นไม้นำเข้าจากต่างประเทศไม่ได้เป็นไม้หวงห้ามตามพระราชบัญญัติสรุปแล้วไม้ตัวนี้มันไม่ใช่ไม้หวงห้ามไม่ได้เกี่ยวกับกรมป่าไม้นะครับคุณสามารถที่จะนำเข้าส่งออกได้อันนี้คือเรื่องจริงแล้วก็นี่ประทับตาและเซ็นเนี่ยนะครับนี่ก็คือรองอธิบดีกรมป่าไม้ปฏิบัติราชการแทนอธิบดีกรมป่าไม้ก็คือจากอธิบดีกรมป่าไม้นั่นแหละนะครับอันนี้จากเจ้ากรมโดยตรงเลยนะครับนี่เราไม่ได้ข้อมูลนี่ไม่ได้เมคนะครับข้อมูลนี่ของจริงทุกอย่างตรวจสอบได้ทุกอันนะครับทุกอย่างชัดเจนนะฮะบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นี่ชัดเจน
ครับ ครับ
แล้วเราจะส่งออกให้ได้ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนี้ชัดเจน เราไปที่เวียดนามทำ MOU กับหงมู่เวียดนามกับหงมู่ไชน่าในประเทศจีนทุกอย่างก็ชัดเจนเนาะอันนี้ไปเห็นมากับตา
ไปเห็นมาป่าไปยืนดูเลย
ไปยืนเป็น
<laughs> ไปยืนดูเป็นพยาน
สักขีพยาน
สักขีพยาน
พวกเราไปยืนเป็น
สักขีพยาน
background ข้างหลังคุณโต้งกับเถ้าแก่เจืองเนาะ
เรามั่นใจครับ
ครับ
ที่ประเทศเวียดนาม
มั่นใจมาก
มั่นใจมากว่าของจริงนะ
ของจริง
ครับ
เราไปคุย
เราอยากมีไม้ขายเร็วๆจัง
ใช่มีวันนี้ก็ซื้อวันนี้นะครับท่านผู้ชมมีวันนี้ซื้อวันนี้บอกเลยนะมันโตไม่ทันใจด้วยซ้ำเนี่ยอันนี้กี่เดือนนะครับ
อันนี้8 เดือนครับ
8 เดือนเห็นไหม8 เดือนรู้สึกว่ามันช้า มันช้าถ้าปลูกมาก่อนหน้านี้เหมือนสมมติว่าเหมือนคุณสายสุดาที่ผมเอาลงคลิปเห็นไหม
ใช่
สวนคุณสายสุดานี่6 ปีมาแล้วนะ6 ปีต้นเท่าเสาเนี่ย6
ครับ
ปีท่านผู้ชม6 ปีต้นเท่าเสาเนี่ยหมายถึงว่า6 ปีที่ผ่านมาเราเสียโอกาสคุณสายสุดาเขาดูคลิปครั้งแรกเลยเขาปลูกเลย เขาไม่ได้ซีเรียสเลยเพราะว่าเขาบอกว่ายังไงเขาก็ปลูกไม้ป่าอยู่แล้วเขาก็ปลูกป่าอยู่แล้วเขาปลูกไม้อย่างอื่นเขาก็ปลูกอยู่แล้วปลูกไม้สักปลูกไม้นั่นไม้นี่เขาก็บอกว่าถ้าไหนๆจะปลูกไม้ก็ปลูกไม้ราคาแพงไปเลย
ครับ
เขาก็ปลูกตัวนี้ตอนนี้6 ปีผ่านมาต้นแบบนี้เขามีอยู่ 3,500 ต้นเป็นเงิน35 ล้านบาท
เนาะ
35 ล้านบาทตอนนี้6 ปีนี่เกินครึ่งทางแล้วนะ
ถึงแล้ว
เหลืออีก4 ปีเขาขายแล้วเพราะฉะนั้นเงิน35 ล้านบาทนี่อีก4 ปีเข้ามาแล้ว ถามว่าเรามาหรือยัง
ทำอะไรจะได้
ผมนี่ยัง
เราไปทำอะไรอยู่
ทำอะไร
ผมยังเสียดายว่าผมนี่รู้ช้ากว่า
ถามว่าเราไปทำอะไรอยู่
ถ้ารู้ก่อนเนี่ยผมไม่ได้เกษียณนะผมเกษียณก่อนเลย
หลายๆคน ผมเพิ่งรู้ปลายปี64นะครับท่านพิเชษวงศ์นี่ผม
ครับ
ผมปลูกปี 64
อันนั้นผมปลูกปลายปี 64สวนนั้น
ครับ
ผม 64
ยังคิดว่าตัวเองรู้ช้าไป
ครับ
ก็ไม่เป็นไรเราปลูกแล้ว
ครับแต่ตอนนี้สบายใจแล้วเรามีพันกว่าต้นแล้ว
สบายใจแล้ว
เอาอย่างน้อยๆอย่างน้อยๆ18 ล้านบาทก็มาเหมือนกันไม่ถึง35 ล้านก็ไม่เป็นไร18 ล้านแต่มันยังมีอีกถ้าเรามีที่อีกเรามีตรงไหนอีกก็ใส่อีกนะครับ
ไปเรื่อย
ไม่มีปัญหานะฮะใส่เต็มจัดเต็ม
ผมเห็นเขาทยอยปลูกเรื่อยๆอยู่นี่
ทยอยปลูกครับ
ครับ
มีเท่าไหร่ดีเท่านั้นนะครับเพราะว่าตลาดชัวร์ละ2ท่านนี่ไปมาแล้วนะครับอันนี้เราไม่ต้องไปถามใครเราถามจากคนที่ไปดูมาแล้วคนที่ไปยืนอยู่กลางตลาดมาแล้วไปดู ในโรงงานที่เขาผลิตเฟอร์นิเจอร์ไม้ฮวงหัวลี่มาแล้วอย่าไปถามคนอื่นครับไร้สาระ <laughs> ถามคนอื่นนี่คนที่ไม่เคยเห็นคนที่ไม่เคยไปนี่พูดไปก็ไร้บ่อยนะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าเราไปมาแล้วนี่โอ้มั่นใจ 100% ชัวร์นะครับ
กลับมาแล้วคนที่มาปลูกกับผมนี่มาสั่งเพิ่ม
ครับ
เพราะมั่นใจอ่ะหนึ่งเชื่อถือผมว่าผมไม่โกหกแน่จะโกหกได้ไงก็เห็นภาพเห็นเหตุการณ์จริงไปกับประธานด้วย
ครับผม ทุกอย่างนะ
มั่นใจ
ตัดไม้3ต้นขายสร้างบ้านหลังหนึ่งได้จริง
ได้ละหลังละ2 ล้าน
อันนี้ของจริงไหมเอาไปเห็นมาหรือยัง
ไปเห็นบ้านหลังสวยขายต้นไม้3ต้นปลูกบ้านนี่หลังละ 2-3 ล้านเนี่ย
ไม่ใช่บ้านแบบกระต๊อบนะบ้านปูนหลังใหญ่ๆดีๆเลยแหละ
<laughs> หลังขนาด2ชั้นอย่างสวยงามเลยครับ
2หรือ 3ชั้นนะบ้านหลังนั้นสวย
2-3 ชั้นบ้าน
สวยงามมากนะ
สวยด้วย
สวยงามมาก
บ้านก็
จากไม้เนี่ย 3-4 ต้นนั้นเอง 3ต้น
สามต้นเลยแหละ
ครับ
อันนี้คือคนเห็นมาแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่โลกเข้าไปไกลแล้วแล้วตอนนี้เกษตรกรไทยก็ไปไกลแล้วท่านเห็นไหมข้างหลังเนี่ยอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับเป็นแค่ส่วนหนึ่งและเกษตรกรที่ปลูกแบบนี้เนี่ยเป็นหมื่นครอบครัวนะครับตอนนี้เป็นหมื่นครอบครัวแล้วปลูกไปแล้วเนี่ย หลายล้านต้นนะครับเกือบ10 ล้านต้นแล้วด้วยที่เขาปลูกกันไปแล้วเกษตรกรไทยท่านปลูกหรือยัง ท่านทำอะไรอยู่นะครับและท่านเสียโอกาสไหมตอนนี้ถามนะครับถามตัวเองด้วยนะฮะผมปลูกหรือยังผมจะบอกให้ผมปลูกก่อนท่านปลูกก่อนทุกคนในประเทศไทยผมปลูกมา10 ปีจนไม้ตัวนี้ออกมาจากสวนผมเนี่ยแหละนะครับนี่แหละออกมาจากสวนผมเองเนี่ยอยู่ที่อำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านนะครับบอกเลยว่าไม้ท่อนนี้นะคือไม้ตัวอย่างแล้วมันจะทำนำทางให้กับชีวิตของเกษตรกรได้ดีขึ้นเนาะอันนี้ครับขอสัมภาษณ์ฝั่งนี้นิดนึง อันนี้เท่าที่ฟังมาแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงครับ
ก็
มั่นใจไหมครับ
มั่นใจ 100%นะครับ ผมก็ได้ปลูกไปแล้ว
อ๋อปลูกไปกี่ต้นครับ
ปลูกไป100กว่าต้น
100 กว่าต้น
ครับ แล้วก็ ต้นใหญ่100กว่าต้น ต้นเล็กก็ประมาณ500แล้วนะ
โอ้โห600รวมตอนนี้รวมประมาณ600ต้น
ครับ
600ต้นนี่นอนๆก็6 ล้านนะครับอันนี้ไม่ต้องไปคิดเยอะอย่าไปคิดเยอะที่จริงแล้วต้นละ2 ล้านมันยังมีเลยนะครับต้นละ2 ล้านมันยังมีเลยแต่มันใช้ระยะเวลานะแล้วก็ใช้พื้นที่ท่านผู้ชมอย่าไปคิดเยอะเราคิดขั้นต่ำก่อนนะครับสมมติว่า
ครับ
ชุดนี้มันได้6 ล้านบาทเราก็มีช่องทางไปหาทำอาชีพอย่างอื่นเยอะแยะเนาะแต่ว่าตัวนี้มันเป็นเงินออมอีกก้อนหนึ่งที่อยู่ๆก็มานะฮะอันนี้ก็มั่นใจ
ครับ ครับ มั่นใจ
นะให้
อัน
100% นะครับ
ความมั่นใจ
นี้ผมก็มีผม
อันนี้ท่านหนึ่งปลูกหรือยังครับ
ปลูกแล้วค่ะ
ใส่หมดเลย
ปลูกกี่ต้นครับ
ฮะ
ก็ในสวนข้างบ้านตอนนี้ก็มีประมาณ100 ต้นเอาไปลงอยู่นาก็อีกประมาณ100 ต้น
ของผมก็มีเยอะมีทุกใบ ดร.
ครับ
ยังไม่ได้ลงอีกค่ะ
จิรไทย
แต่ว่า
ครับ
มันแล้งมันก็เลยเหมือนกับ
ครับ ตอนนี้คือที่ปลูกไปแล้วประมาณ 200 ประมาณ200
ใช่ค่ะก็ มียังไม่ได้ลงอีกอะค่ะ ที่ชำไว้
ครับผมท่านผู้ชมครับทุกคนเขาปลูกแล้วนะครับการที่เขาจะปลูกเนี่ยเขาต้องมีความมั่นใจเนาะมั่นใจจากอย่างน้อยๆรู้จักกันมานานหลายปีแล้วใช่ไหมครับท่านทั้งท่านรองวินัยท่านพิเชษพงศ์รู้จักกันมานานหลายปี
ท่านลองเป็น อาจารย์หนู
ครับครับเป็นอาจารย์
นี่เป็นลูกศิษย์ลูกศิษย์
นี่เป็นลูกศิษย์
เพราะฉะนั้น
หนูมาชวน
ถ้าอาจารย์บอกว่าเนี่ยอันนี้ดีน่าปลูกเลยแล้วอาจารย์ไปดูมาแล้วที่เวียดนามเนี่ยเห็นจริงไปกอดต้นละ2 ล้านมาแล้วอันนี้เชื่อใช่ไหมฮะ
หนูเนี่ยไปชวนอาจารย์ปลูกแต่ว่าอาจารย์ไม่
นี่เป็นคนมา
อ๋อมาชวน
เชื่อตอนแรก
เล่าให้ผมฟังแล้วมาชวนปลูก
ลูกศิษย์ชวนดู
อาจารย์ปลูกแต่อาจารย์ไปไกลกว่า
อาจารย์ไปเวียดนาม
แต่อาจารย์ไปไกลกว่าอาจารย์ไปดูของจริงเลย
ไปดูของจริงเลย
ไม่เชื่อลูกศิษย์ยังไง
ลูกศิษย์เล่าให้ฟังว่ามันจริงไหมเนี่ยลูกศิษย์เล่าฟัง
ลูกศิษย์
ไปเลยไปเวียดนามไปดูก่อน
ไปเลยไปเวียดนามไปดูของจริงดีกว่า
ไปดูของจริงดีกว่า ไปกลับมาแล้วก็ปลูกเยอะเลยทีนี้
ก็ สุด อันนี้สุดยอดเลยนะครับสุดยอดก็คือเนี่ยถ้าใครสนใจที่อยากจะได้ต้นกล้าแบบนี้ถูกต้องตามกฎหมายมีใบเอกสารแบบนี้ติดต่อช่องทางไหนครับ
ที่เบอร์โทรครับ 0849624264 ที่บ้านบะ นะครับหรือถามหาเลยรองวินัย ศิริเวชบ้านบะเขาจะรู้จักหมดครับแถวนี้
รู้จักหมดเลย
ครับตรงนี้ก็มีกล้าไม้อยู่ประมาณ1,000
ครับ
กว่าต้นตรงนี้ผมจะเอามาสต็อกไว้ตลอด
ครับ
เพราะลูกค้าก็มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
คืออย่างน้อยๆเนี่ยยังไม่ซื้อไม่เป็นไรยังไม่ปลูกไม่เป็นไรมาหาข้อมูลได้โทรมาสอบถามข้อมูลได้เลย
ได้ครับ ครับตรงนี้นี่รับให้คำปรึกษาแล้วก็เป็นจ็อบอบรมให้กับเกษตรกรผู้สนใจได้ตลอด3 คน 2 คนมาผมก็ให้ความรู้ได้
เมื่อกี้ผมเห็นไม้ฮวงหัวลี่ต้นใหญ่ปลูกข้างหน้าเนี่ยอันนี้อายุน่าจะประมาณสัก 4-5 ปี
อันนี้ประมาณ5 ปีครับ
ครับ 4-5 ปีท่านผู้ชม 4-5 ปีถ้าอยากเห็นของจริงนะมาดูได้ที่สวนตรงนี้เลยบ้านบะเลย
ครับ
บ้านบะนะฮะ
สวนบ้านบ่าสวนรองวินัยครับ
ส วนรองวินัยบ้านบะ
ครับ
นะครับอำเภ
อำเภอท่าตูมครับ
อท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ของแท้นะครับคนสุรินทร์ 100% มาดูได้นะครับสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษโคราช จังหวัดใกล้เคียง101ก็ได้เอามาได้เลยยินดีต้อนรับ